สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ เย็นวันนี้ต่ายชวนทุกคนมาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวนะคะว่าถั่วฝักยาวที่ต่ายปลูกนั้นเขามีพัฒนาการที่ดีมากๆนะ ตอนนี้เลื้อยขึ้นค้างผักทุกต้นแล้วนะคะกำลังเจริญเติบโตต่อไปแล้วก็มีสัญญาณที่ดีค่ะว่าเขากำลังจะเริ่มติดดอกแล้วนะคะ หลังจากที่ถั่วฝักยาวติดดอก สเต็ปต่อมาก็คือเขาจะออกผลนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ต้นพืชของเรานะคะกำลังจะเริ่มติดดอกติดผลเนี่ยต่ายก็ต้องมาเร่งบำรุงกันนะคะ และวันนี้นะต่ายจะพาทุกคนมาใช้ตัวช่วยในการป้องกันศัตรูพืชด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีศัตรูพืชที่มารบกวนต้นถั่วฝักยาวที่ต่ายปลูกไว้ค่ะทุกคนนั่นก็คือเจ้าหนอนนั่นเองนะหนอนกินใบค่ะ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะทุกคน ไหนเอ่ย นี่ หนอนกินใบอะใบนี้มันบังอยู่อะอ่ะ นี่ค่ะ ชืบนี่หนอนกินใบนะคะทุกคน มากันแบบอย่างนี้เลย แล้วก็ทางนี้ด้วยตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยนี่ค่ะทุกคนนี่เลย มากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ กินใบแหว่งไปแบบครึ่งนึงอย่างนี้เลยนะ เราต้องรีบจัดการค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ใบของต้นถั่วฝักยาวที่ต่ายปลูกเนี่ยเขาจะหายเกลี้ยงแน่เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแหว่งไปแบบเยอะมากๆเลย ใบนี้ก็โดนกัดกินไปแล้ว เขากินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะทุกคน หนอนพวกนี้เขาใช้เวลาค่ะ เขาอยู่กับใบเนี่ยทั้งวันเราเนี่ยจะเข้ามาสวนแต่ละทีก็คือเช้ากับเย็นเท่านั้นเอง เขามีเวลาเยอะกว่าเราค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบจัดการรีบป้องกันเนาะ วันนี้นอกจากจะมาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะพาทุกคนมาป้องกันศัตรูพืชนะคะ ที่มารบกวนต้นถั่วฝักยาวของเราด้วยนะคะ ใครที่ปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็เจอปัญหาเดียวกันกับต่ายนะ เนี่ยเจอหนอนแบบเนี้ย ลองสูตรนี้เลยค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเรามาดูนะคะว่าตัวที่ต่ายใช้คืออะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ต่ายจะใช้มาไล่หนอนไล่แมลงที่มารบกวนต้นพืชต้นผักของต่ายก็คือสองสิ่งนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือนมค่ะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะนมจืดเนี่ยนะจะมาช่วยไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ต้องบอกว่านมจืดเนี่ยเขาเป็นสารจับใบนะคะ เอามาผสมใช้ได้เลยนะคะ จะช่วยทำให้กลิ่นของสารต่างๆที่เราจะมาใช้เนี่ยอยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้น และนางเอกของเราในคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ น้ำหมักสะเดานะคะ ทุกคนเดี๋ยวต่ายจะตักให้ดูเลยนะ เป็นน้ำหมักสะเดาที่ต่ายทำไว้นี่เห็นไหมใบสะเดา นี่ค่ะ นี่ใบสะเดานะ หมักไว้จนโหพอเปิดฝาแดงมาคือกลิ่นเขาออกเลยอะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นฟอกกี้นะคะ ใส่น้ำแล้วนะ ปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้ว เราจะตักน้ำหมักสะเดาใส่ลงไป ประมาณห้าช้อนนะคะทุกคนต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ สามแล้วนะคะ สี่ โอ้กลิ่น กลิ่นก็แรงเลยนะคะ กลิ่นของน้ำหมักสะเดาเนี่ย แมลงไม่ชอบค่ะ หนอนไม่ชอบค่ะ เพลี้ย ไรดำไรแดงไม่ชอบค่ะ เพราะฉะนั้นเอามาใช้เลยนะ ในการไล่หนอนไล่แมลงไล่ศัตรูพืชนะ แล้วก็นมจืดของเราใส่ไปเป็นสารจับใบค่ะทุกคน หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ใส่ไปได้เลย คือตัวนี้นอกจากจะเป็นสารจับใบแล้วเขาก็ช่วยบำรุง ต้นพืชต้นผักของเราไปในตัวด้วยเลยนะคะ เอาละแต่ต้องขยันฉีดพ่นกันหน่อยนะทุกคน เวลาที่พืชผักของเรามีปัญหาเนี่ยต้องขยันฉีดพ่นกันหน่อยค่ะ เอาละต่อมานะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไปฉีดพ่นเลยไม่ได้นะ มีหนอนมาแล้วเราก็ต้องเอาหนอนออกนะ ไปเขี่ยเอาหนอนออกก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ หาไม้หรืออะไรก็ได้ไปเขี่ยเอาหนอนออกนะคะ แล้วก็เอาหนอนไปทิ้งไกลๆนะทุกคน โอ้ ได้ยินเสียงปีป่อปีป่อ มีอุบัติเหตุที่ไหนหรือเปล่า อ้าว หนอนร่วงลงไปที่ดินแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปเก็บเขา เอาตัวแม่อ่อน ตัวแม่เขา ตัวใหญ่ เขี่ยออกเลยนะทุกคน อย่าเก็บไว้นะคะ นี่เลย โอ้โห เจ้าหนอนน้อยไปอยู่ที่อื่นเถอะ หืม แล้วเมื่อกี้ไอ้ตัวเล็กอะหล่นไปไหนแล้ว เจอแล้วค่ะ ไอ้เจ้าตัวเล็กหล่นอยู่ตรงดินตรงนี้นะคะอ่ะ เจอเจ้าตัวใหญ่และเจ้าตัวเล็กแล้ว เราจะเอาไปทิ้งไกลๆแปลงผักเราเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวต่ายขอเก็บเจ้าหนอนไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะ ขอฝากวางไว้ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราฉีดพ่นก่อนนะ และถ้าเขาเดินไปไหนไกลเนี่ยต่ายจะต้องมองเขาเรื่อยๆนะ เพราะเขาเดินเร็วด้วยนะทุกคน รู้แล้ว มาเก็บไว้ในนี้ก่อนดีกว่า นี่มาฝากไว้ในนี้ก่อนนะคะ อย่าเดินไปไหนไกลล่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน ต้นถั่วฝักยาวของเราเราก็ต้องมาฉีดพ่นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นยอดนะ ดูให้หมดเลยใต้ใบบนใบนะคะ ฉีดไปเลย นี่นะคะ กลิ่นของ น้ำหมักสะเดา พืชไม่ชอบ เอ่อ ขออภัยค่ะ แมลงไม่ชอบ แล้วก็ไม่มีอันตรายต่อพืชนะคะ เอามาใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะใครที่ปลูกพืชปลูกผักแล้วก็เจอปัญหาไรดำ ไรแดง หนอนเพลี้ยรบกวน ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ผสมน้ำยาล้างจานก็ได้ หรือจะผสมกับนมจืด อย่างที่ต่ายทำตัวอย่างให้ดูในครั้งนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าพวกนมจืดหรือน้ำยาล้างจานเนี่ย เป็นสารจับใบอย่างดีเลย วิธีการฉีดพ่นเนี่ยมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเสียเวลาหน่อยนะ แต่ก็ต้องอดทนหน่อยเนาะ เพราะว่า มันต้องฉีดไปตามใบอะ เนี่ย ใบต่ายแหว่งไปหลายใบเลยนะคะ ดูสิใบเนี้ย ใบนี้ก็แหว่ง ต้องอาศัยแบบฉีดนะคะ กลิ่นพวกนี้นะคะ พวกหนอนศัตรูพืชเนี่ยไม่ชอบ เราก็ต้องขยันฉีดไปเลย หลายๆคนอาจจะมีคำถามสงสัยนะคะว่าเอ๊ะฉีดในช่วงเช้าหรือฉีดในช่วงเย็น ฉีดช่วงไหนดีกว่ากัน คำตอบคือได้ทั้งสองช่วงเวลาเลยนะคะ ใครสะดวกช่วงไหนฉีดช่วงนั้นเอาเลยนะ อืม ฉีดพ่นไปเลยนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดจะผสมน้ำแล้วราดรดก็ได้นะคะ ทุกคนใครที่มีตัวเครื่องพ่นนะคะ ก็เอาผสมกับเครื่องพ่นแล้วก็ฉีดได้เลยสำหรับคนที่ปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ ปริมาณเยอะๆนะคะ ก็ ใช้เครื่องพ่นได้เลยค่ะ แต่ของต่ายก็คือเน้นปลูกไว้กินเองนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะ ต่ายก็ไม่ได้มีเครื่องพ่นอะไรนะคะ นี่เจอเจ้าหนอนอีกแล้วค่ะทุกคนดูดิ เนี่ย เนี่ย เนี่ยฉีดใส่เลย อืมอืมนี่อย่างเงี้ยเลย แต่ว่าเราต้องหยิบเขาออกด้วยนะ ได้มาแล้วค่ะ พอตักไปตักมาเขาตายซะงั้นเลยนะคะทุกคน ตายเฉยเลยนะคะ ต่ายไปโดนเขาแรงไปหน่อยนะ ก็เลยตายไปแล้วนะคะ เจ้าหนอนน้อย ตอนนี้ก็หล่นลงดินไปแล้วนะคะ วิธีการฉีดพ่นเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนทำให้เราได้ใกล้ชิดต้นพืชที่เราปลูกไว้มากขึ้นนะคะ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นว่ามีอะไรมารบกวนต้นพืชของเราบ้างนะคะ มันไม่ใช่แค่การรดอะเนาะ มันเป็นการฉีดพ่นไปตามใบ แทบจะทุกใบ ก็เลยทำให้เราได้มองเห็นนะคะ เอาละค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ น้ำหมักสะเดาทำไว้ใช้งานได้เลยนะ ติดสวนไว้ได้เลยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวต่ายก็จะต้องพาเจ้าหนอนนะคะ ไปทิ้งที่อื่นที่อยู่ไกลจากสวนของต่ายนะคะ ตอนนี้เจ้าหนอนเนี่ยเดินยั้วเยี้ยไปไกลแล้วนะทุกคน ตอนแรกแต่เก็บเขาไว้ในนี้ นะคะ แล้วตอนนี้ดูสิ เขาเลื้อยมาตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าหนอน เดี๋ยวจะต้องเอาไปทิ้งไกลๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ